วันนี้จะมาสาธิตการใช้การติดตั้งตัวเชือกมหัศจรรย์คุณทวดนะครับ ตัวนี้ท่านไหนที่ได้ไปแล้วจะเป็นถุงซิปแบบนี้นะครับ ตัวเชือกมหัศจรรย์ของเรานะ ตัวเชือกจะเป็นเชือกถักแบบนุ่มอย่างนี้นะครับ จะไม่เจ็บนะครับ แล้วก็มีของแถมไปให้จะเป็นแบบนี้ เป็นเชือกไว้สำหรับผูกนะครับ กับเสากับคานเอาไปผูกเอาไปมัดกับเสาคานนะ หรือบ้านไหน เสาคานเขาเรียกว่าอยู่สูงเกินไปไม่สะดวกที่จะติดมีผู้ป่วยเยอะก็ใช้เนี่ยมาเป็นปมนะครับ แล้วก็ติดกับตรงประตูหน้าต่าง เอาไว้ประตูหน้าต่างหนีบแทนได้นะครับ จะได้แบบนี้นะ แล้วก็มีสาย cable tie สายรัดตรงนี้ด้วยนะครับ แถมไปให้ไว้สำหรับปรับขนาดความสั้นความยาวของตัว เชือกมหัศจรรย์นะครับแต่จริงๆเนี่ยความสั้นความยาวการใช้มือจับหรือใช้เท้าวางเนี่ยจะเป็นขนาดมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ได้ไปจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะ ตัวลูกรอกจะเป็นสีดำเชือกจะเป็นสีแดงจะเป็นการหุ้มอย่างนี้นะครับ หุ้มความร้อนนะครับ แบบดีนะ แล้วก็สายเคเบิลเนี่ยรัดอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตัว นี้นะครับข้างในจะเป็นสายยางส่วนข้างนอกเนี่ยจะเป็นท่อแอร์แบบกันความร้อนทนร้อนทนไฟนะครับเพราะถ้าไม่ทนเนี่ยเวลาเราเป่าลมร้อนตรงนี้เปื่อยหมดนะครับนี่นะก็จะเป็นแบบดีเลยนะครับ แบบเหนียวนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาสาธิตการติดตั้งแล้วก็การใช้ให้ดูนะครับ ตัวนี้ที่เราได้ไปนะจะเป็นเชือกแบนแบบนี้เดี๋ยวผมดึงออกให้ดู แบบนี้นะครับ ความยาว 2 เมตรนะครับ ตัวนี้นะ ความยาว 2 เมตรนะครับ แล้วก็ท่านไหนที่มีอาการนะครับ กล้ามเนื้อขาอ่อนแรงเอ่ยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเอ่ยอะไรอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้นะครับ ความยาวตรงนี้ 2 เมตร เอามามัดกับตรงนี้ครับ ตรงลูกรอกตรงนี้นะครับ มัดแบบเงื่อนตายปกติได้เลยนะ ไม่ต้องกังวลนะครับ เอาให้มันแน่นที่สุดนะครับ มัด2ทบ3ทบมาผูกเข้าไปนะครับ ให้มันแน่นที่สุดถ้าเรารู้สึกว่ามันปลอดภัยสำหรับคนที่ใช้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับผมจะผูกอย่างนั้นแบบนี้นะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งถ้าเรามีเสามีคานก็เอาไปผูกซะนะครับ เอาไปผูกไปมัดแต่ถ้าบ้านไหนเนี่ยเสาคานสูงหรือมีผู้สูงอายุอยู่เยอะแล้วก็ไม่สะดวกที่จะไปติดนะครับ ผมแนะนำว่าให้มัดเป็นปมแบบนี้นะครับ มัดเป็นปมทั่วไปเลยมัดแบบไหนก็ได้นะครับ มัดเป็นปมนะครับ แล้วนะเปิดประตูหน้าต่างแล้วก็หนีบไว้นะครับ แบบนี้ก็สามารถที่จะสะดวกสบายยิ่งขึ้นสำหรับบ้านไหนที่ เจาะอะไรก็ไม่ได้นะครับ มีเสาคานก็ไม่สะดวกนะครับ ก็ใช้แบบนี้ได้เลยมานี่ผมจะติดให้ดูนะลองเข้ามาใกล้ๆนะครับ อันนี้เป็นประตูบ้านนะครับ ประตูบ้านผมก็จะเอาปมตรงนี้ไว้นอกประตูเลยนะครับ ครู่นะครับนี่เอาไว้นอกประตูแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดประตูซะ แบบนี้นะครับเนี่ยก็จะแข็งแรงละเห็นไหม จะแข็งแรงแล้วนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับแต่ผมมาสาธิตท่านั่งให้ดูท่านั่งนะครับ เชือกจะเป็นแบบนี้นะที่จับจะมีฝั่งหนึ่งที่ยาวกว่าฝั่งหนึ่งที่สั้นกว่านะครับแบบนี้ นะครับถ้าทำท่านั่งให้จับฝั่งที่สั้นกว่าเป็นเอาใช้มือจับฝั่งที่ยาวเอาเท้าวาง เอาเท้าวางแบบนี้นะครับแล้วก็ออกแรงนะครับคนที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกซ้ายใช้ด้านขวาออกแรงคนที่เป็นอัมพาตครึ่งซีกขวาใช้แขนด้านซ้ายขาด้านซ้ายออกแรงนะครับถ้าร่างกายเราฝั่งไหนอ่อนแอใช้อีกฝั่งใช้อีกส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับในการช่วยเหลือการให้สุขภาพกลับมาแข็งแรง balance ชีวิต balance ร่างกายให้มันรู้สึกว่าสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับแบบนี้ถ้าทำท่านอนล่ะนะครับท่านอนให้สลับนะครับเอาฝั่งที่สั้นกว่าวางเท้านะครับแบบนี้นะทำท่านอน นะครับฝั่งที่สั้นกว่าวางเท้าฝั่งที่ยาวกว่านะครับเอาไว้เป็นมือจับสมมตินอนแขนมันจะอยู่ตรงไกลกว่าอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ สมมติว่าผมนอนนะจะเป็นแบบนี้นะอันนี้คือท่านอนนะครับส่วนเชือกสายรัดที่เราสาย cable tie ที่เราให้ไปตรงนี้นะครับสามารถที่จะแกะตรงนี้ออกแล้วปรับระดับ แกะออกนะเชือกคอต้องข้อต่อเนี้ยจะอยู่ข้างในนะปรับระดับได้นะครับสั้นยาวความเหมาะสมเอาเท่าที่เราสะดวกแต่จริงๆอ่ะที่เราให้ไปจะเป็นขนาดมาตรฐานอยู่แล้วจะเป็นขนาดมาตรฐานใช้ได้อยู่แล้วใช้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าแขนขาเรายาวกว่าปกติกว่าคนทั่วไปก็ปรับระดับได้นะครับตัวเชือกเองก็เป็นแบบนุ่มนะครับข้อต่อต่างๆติดลมร้อนอย่างดีนะครับท่อแอร์นะครับก็เป็นแบบเหนียวแบบทนไฟนะครับแบบนี้ของเราเป็นเชือกคุณทวดมาจันนะครับเชือกคุณทวดมาจันนะใช้กายภาพบำบัดใช้ในการออกกำลังกายกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อแขนอ่อนแรงนะครับเดินเหินไม่ค่อยสะดวกนะครับหรือใช้ออกกำลังกายทั่วไปหรือคนไหนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอยู่แล้วผู้ป่วยติดเตียงหรือนั่งรถวีลแชร์ก็ใช้เชือกมหัศจรรย์คุณทวดตัวนี้ได้แล้วก็จะหายสุขภาพดีไปด้วยกันกับเชือกมหัศจรรย์คุณทวดนะครับ